สำหรับบัดนี้ทนน่านทั้งหลายได้พากันสมาทานกรรมฐานและสมาทานศีลแล้วหมดว่าอิมาหังพระกวาตภา,าวังตุมหากังปริจชามิ ซึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบก,กายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าตอนที่ได้ยินเสียงอย่างนี้และท่านว่าตามอย่างนี้ความรู้สึกของท่านเป็นยังไงท่านว่าตามไปตาม,ราามประเพณีแือว่าว่เป็นความตั้งใจ หวังเจ้าทิ่ชีวิตและร่างกายเป็นการโบชาพระรัตนตรัยหรือเปล่า <c oughs> สำหรับคำนี้เป็นเครื่องวัดกำลังใจของท่านเพราะว่าคนที่จะเป็นเบะโสดาสีทาคาอนาคารหันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่จะเป็นเบะโสดาบันมีความเคารพเฉพาะ พระพุทธเจ้าจริงๆมีความเคารพในประธรรมมีความในเคารพในประสงค์จริงคือมั่นคงในคุณพระรัตตรยัยพระรัตนตรัยทั้งสามประการจริงแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์จริงมีรมจับรีพพานจริงนี่เปรีการของประสูตดาบันเมื่อขจิตเข้าถึงประสูตดาบันแล้วก็บรรเทาความรัก บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงการบรรทัศน์มาบรรเทาความรักกหมายความว่ามีรักอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมรักกันเฉพาะคู่ตัวผัวเมียในฐานะที่นิมมบุม,มาเที่ยวความรักจนะได้การมาในด้านกามารมจิตใจไม่ไปยุ่งกับคนอื่นได้ความโลภ พือพระโสดาบ,บันยังมีการอยากรวยแล้วรวยอยู่ในขอบเขตของศีล <c oughs> รวยรวยอยู่ในขอบเขตของระเบียบประเพณี <c oughs> ไม่อยากรวยนอกรีดนอกรอยพระโสดาบ,บันยังมีความโกรธที่ว่าบรรเทาความโกรธก็เ,เพราะว่าได้แต่โกรธประทุษร้ายเขาไม่ได้ พระโสดาบันยังมีความหลงเพราะว่ายังรักสวยรักงามยังมีความรักยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธจึงที่ว่ามีความหลงแต่ถึงกระไรก็ดีพระโสดาบันยังมีความดีอยู่มากคือหนึ่งไม่ลืมความตายไม่ประมาทในชีวิต แรื่การทีสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์อย่างจริงจังไม่สักแต่ว่ามีทําความเคารพและมีศีลบริสุทธิ์จิตมีความสงบรักะนิพันเป็นอารมณ์ที่นำมาพูดนี้เพราะว่าสงสัยสงสัยว่าคนในกลุ่มของเราบางคน จะมีนิสัยประเภทเพียงสักว่าจับรายรดูดคอยตำหนิตีเตียนแต่คนอื่นแต่ตนเองไม่มีความดีพอคนที่ชอบตำหนิคนอื่น,นะสนแสดงว่าจิตใจมันเร็วจัดถ้าใจของเราไม่เร็วมันก็ไม่อยากจะติใครนี่เบลกบารเบ,าบาการก็สั่งแต่เพียงว่าทำสีหลอกชาวบ้าน ทำเมือว่าฉันนี่เป็นประดเป็นคนดีมีความรู้มีการบรรลุม,ม,มรรคบรรลุผลแต่จิตใจของตนยังประกอบด้วยความเลวทรามแม้แต่การเคารพแต่พระราตนารัยก็ยัยงไม่มีนี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญหรือเป็นจุดบอดสำหรับผู้คลที่เกิดมาแล้วโดวยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราได้ฟังคำสอนกันทุกๆวันวันหลายเวลา แต่จิตของเรายังไม่ได้ยังไม่บรรเทาความรักในระหว่างเพศไม่บรรเทาความโลภไม่บรรเทาความโกรธไม่บรรเทาความหลงแสดงว่าเราเป็นอภัพพะบุคคลเป็นบุคคลที่หาความดีไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการฉะนั้นขอท่าน้นหลายจนละว,วัดระวังจิตใจของท่านให้มีในเรื่องนี้ให้มากอย่ามีความประมาท เกิดมาเป็นคนแล้วจงอยากกลับลงไปเป็นสัตว์นรกเพราะว่าถ้าอยู่แดนอย่างนี้ท่านลงก็ลงลึกเพราะว่าชาวบ้านเขาคิดว่าเราดีต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันเรื่องเรื่องพระสกิทาคามีมักสกิทาคามีมัคในด้านอาสุปัปสัญญาหรือว่าในด้านความรักในระหว่างเพศ ผมพูดมายาวไปหน่อยแต่ทั้งๆท,ที่ยาวนี่ความจริงมันก็ยาวมาหลายปีแล้วถ้าจะเรื่องเอาเรื่องนี้มาพูดกันมาต่อกันทุกๆปีทุกๆคราวที่ผมพูดมันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่มใหญ่แต่ได้ว่าอาศัยบุคคลบางคนที่มีน้ำใจหยาบเป็นอภิภพบุคคลไม่ได้รู้เรื่องนี้เสเลย เป็นที่น่าเสียดายคือความรักกับความโลภอย็นตัวเดียวกันวันนี้ก็อยากขอพูด่ึงความโลภสำหรับพระสกิทาคามีที่เรียกว่าปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความพระสกิทาคามีก็เรียกว่าสกิทาคามีมรัก จิตตรงนี้ถ้าความจริงเนี่ยเราตัดความรักในระหว่างเพศเส้นได้ความโลภมันก็ขาดความโลภหรือความโกรธความหลงมันก็มีกําลังเบาไปเสมอๆกันแต่เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะขอนำมาพูดไว้แต่ความจริงถ้าผมเองแล้วก็ผมไม่อยากฟัง เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษามามากอย่างพวกท่านศึกษากันผมศึกษามาตามปกติครูบาอาจารย์สอนเล็กน้อยผมก็พยายามไปทําให้มันได้จุดใดที่อาจารย์สอนถ้าเราทำอย่างไม่ได้เราก็าไม่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ผมก็นำมาจากตำรับตำราผมไม่ได้โกรอาจารย์มาก ถ้าส่วนใดในตำราที่ผมดูแล้วไม่เข้าใจนั่นผมจะเข้าไปหาครูบาอาจารย์แต่ว่าส่วนใดที่ได้จากมีตำราอยู่แล้วล้วปฏิบัติไปมันจะผิดหรือมันจะถูกจึงเข้าไปหาครูบาอาจารย์ใหม่เพื่อการซักซ้อมคนในการปฏิบัติส่วนใหญ่เราก็ปฏิบัติถูกแต่มันมีส่วนใหญ่ ท่านก็เตือนเข้าไปหาส่วนละเอียดมันก็เป็นการเตือนเล็กน้อยอย่างนี้เราก็ทํากันได้รวมความว่าจิตการที่เราทํากันจริงๆและจับสกายาทิฏฐิตัวเดียวแล้วก็เอาสังโยชน์ทั้งสิบรายการเป็นเครื่องวัดใจเขาทำกันแค่นี้เขาไม่ทํากันมากกันหมายผลที่มันจะพึงได้ก็คือผลที่เราต้องการ แล้วก็เป็นผลที่พระพุทธเจ้าต้องการให้พูดกันถึงคนดีคนรู้จริงแล้วก็คนเอาจริงสำหรับผมพูดนี่ผมพูดเผื่อว่าไม่รู้แต่ความจริงมันก็หนามากนะถ้าไม่รู้แบบนี้หนามากฟังกันมานานแล้วตำรับตำรามีดูเทพมีฟังแล้วก็ฟังฟรีกันตลอด ถ้ายังไม่เข้าใจยังลดไม่ได้แล้วก็นิมนต์สึกกัมว่าถ้าเป็นพระเป็นพระเป็นเนนนี่นิมนต์สิบกะยไม่มีอะไรจะดีหรอกตอนนี้มาพูดกันตามจุดของพระสีทาคามีมักในเมื่อความโลภนี่เราบรรเทากันมาได้แล้วจากพระโสดาบัน จริยาของพระโสดาบันก็ดูตัวอย่างนาวิสาขามาหาอุบาสิกาลนท่านอนาิทวีกาเศรษฐีท่านทั้งสองนี้เป็นผู้บรรเทาความโลภความจริงท่านเป็นมหาเศรษฐีงานในยามปกติในการทำมาหากินของท่านท่านก็ทำมาหากินเป็นปกติ ไม่ใช่ว่าพอเจริญวิปสัสนาญาณเขามันแล้วแล้วก็ทําอะไรไม่ได้จเจริญสมถาวิปัสนารักษาสิน,าสานทาอะไรไม่เป็นเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาทากินกันตามปกติเพราะว่าเพราะว่าร่างกายมันจะต้องกินจะต้องมีของใช้เพราะร่างกายมันจะต้องใช้แต่ว่าจิตใจเขามีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือตายแล้วเลิกกัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราทำเพื่อความจำเป็นจำใจเพราะร่างกายมันมีให้ทราบว่าพระสุนาสศีทาคานาคารหันยังมีงานทำเพื่อความเป็นอยู่ของันห้าและก็เพื่อความเป็นสุขของสังคมนี่เขาไม่ได้นั่งคิดจะมาร่ำมารวยกันพอถึงพระศกิทาคามีนีเขาทำอะไรยังไง ความโลภมันถอยหลังมันถอยหลังกลับไปที่เราเรียกว่ามึงมากูมุดทีน,นี้พอถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วมึงไม่มากูก็มุดความจริงระบบนี้เราก็ควรจะมุดมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นพระอริยเจ้าถ้าก่อนเป็นพระอริยเจ้าเราไม่มุดมาตั้งหน้าตั้งตาสู้กับความโลภมันก็เสร็จ เมืม่อตอนมาถึงพระสิกขาคามีปฏิบัติในตอนนี้ความรวยในยามปกติที่เราหารได้ก็เกิดความพอความดิ้นลนในราสการะเหลือน้อยเต็มทีแต่ว่างานทุกอย่างทำตามหน้าที่มีนาอยู่ร้อยไร่ล้วก็ยังทำเต็มร้อยไร่ ลงทุนเพื่อการค้าขายเท่าไรแล้วก็ยังลงทุนอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ได้ว่าปราศจ,จากความคดโกงปราศจ,จากการทุจริตการยื่นยนต์สงเคราะห์ในการให้ทานอย่างท่านนางวิสาขามาหาบาศิกากาวัฒนนาธิบินาิกาเศรษฐีท่านสงเคราะห์โดยดีทุกอย่าง ตามพระบาลีที่กล่าวว่าท่านนาสองนี้ในยามที่เข้าไปสู่วัดจะมองเห็นมือท่านเป็นผู้มือมีมือเปล่าไม่มีในตอนเช้าหรือก่อนเที่ยงท่านยังมีอาหารไปถวายพระเวลาเข้าไปวัดเวลาในเวลาวิการก็จะมีเพสัชเข้าไปเสมอสำหรับการให้ทานของท่านหลายพวกนี้ ท่านให้ไม่หวังผลตอบแทนให้เพื่อมีการหวังกันในการสงเคราะห์จิตคิดจิรโมบโลกมากไม่มีมีจิตดวงเดียวคือการให้ดตว่การให้ของพระอริยเจ้านี้ท่านเลือกบุคคลเป็นผู้ให้พระสงฆ์ชื่อว่าปุญญเขตตางเป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่ถ้าว่าทานานาเลวท่านก็ไม่ให้เหมือนกัน อย่างพิสุโกสัมพีไม่เชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทะเลาะกันแตกแล้วกันบรรดาพระอริยเจ้าที่เป็นคราวาิทั้งหลายไม่ยอมใส่บาตรด็กขาดาพระพนนั้นจะได้กินอยู่บ้างก็ชาวบ้านที่เป็นปุถุชนคนหนา,นานแน่นเป็ดก,กิเลสที่ถือก็ว่าชั่วช่างชีิช่างชีดีช่างสง์ เห็นว <muitas S 2> ่าหัวล้นห่ม no พ้าเหลืองก็ใช้ได้อ no ันแบบนั้นเป็นเป็นแบบที่ส ah ่งเสริมผู <êtes thấy S 1> <ack> ้ทำลายความดีของพระศาสนานี่ว่าส่งเสริมโจรผู้ปล้นพระศาสนาค้าว่ผพวกนั้นก็ทำไม่ถูกเหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญในขณะที่บรรดาพิสุชาวโกสัมพีจะไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหารตอนนั้นท่านอนาลิวิกาเสษฐีท่านเป็นประโสดาบันท่านขออนุญาติองค์สมเด็จพระวิชิตมานจะไม่ยอมให้พระบรรดาทั้งหลายพวกนี้เข้ามาเห็นไหมว่าพระอริยเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เคารพสงเด็จ ไม่ใช่ว่าสักษ์ที่ว่ากนหัวกนคิ้วห่มผ้าเหลืองเขาก็ไหวเขาเลือกที่ไหวเขาจึงเป็นพระอรียเจ้าได้ฉะนั้นการให้ก็หมนกันการให้ของพระอเรียเจา้าย่อมให้ไม่หวังผลแต่ว่าการให้ประเภทท่านก็จะต้องดูคนว่าเป็นบุคคลพวกคนให้ไม่เป็นอันว่าสําหรับเรื่อง สกิทาคามักในเรื่องทานนี่ผมจะไม่พูดอะไรมากรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าท่านตัดราคะมาเส้นได้แล้วหรือบันเทาเสจนกระทั่งมันสยบเรื่องโลภะความโลภมันจะมาจากทางไหนเลียทรงไว้แต่เพียงอาชีพที่มีความสุจริตแต่ก็ไม่ใช่ละเอียดยังหาเพิ่มเติมตามความจำเป็น ด้วยจิตใจของท่านไม่ผูกพันในทรัพย์สินจะยกตัวอย่างจริยาของบุคคลในปัจจุบันที่การบริจาคทานของท่านโบถนี้มีจริยาคล้ายพระอรียเจ้านี่ฟังกันให้ดีนะผมไม่ได้บอกว่าคนพวกนั้นเป็นพระอาเรียเจ้า เขาจะเป็นกันหรือไม่เป็นผมไม่รู้เราบอกผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่ผมจะบอกว่าเขาพวกนั้นบริจาคทานในการสงเคราะห์คล้ายพระอริยเจา้านั่นก็คือคนในคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ศ่วนของเราเจ้าหน้าที่ในูนย์ของเรานี่ผมก็นับตัวไม่ทวนเหมือนกันว่าใครบ้าง หรือว่ากุคนที่เขาสรงเครามาในศูนของเราคือคําว่าศูนย์ของเรานี่เป็นศูนของพระบาทสมเด็จพี่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณขอร้องให้ผมตั้งขึ้นศูนย์นี้ต้องชื่อว่าเป็นศูนของพระองค์ไม่ใช่ศูนย์ของผมถ้าศูนยของผมนะผมทํามานานแล้วแต่มันต่อแตะต่อแตะแค่กันเด็กสอนเดิน ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จีจหัวทรงขอร้องให้ตั้งขึ้นและพระองค์ก็ทรงพระยาทานพระยาทรัพย์สนพระองค์มาหนึ่งแสนบาทเป็นการเริ่มต้นของศูนย์ต่อมาก็ทรงพระยาทานอีกสองครั้งจะพกองเงินรวมแล้วสองแสนเศเกือบสามแสนและยังมีสิ่งของที่คนอื่นเขาโดยเสด็จพระราชกุศลอีกมากมาย เมื่อใครเขามอบของสุขสงพระยาธทานโงมาให้ด้าน,นสนนี้จึงชื่อว่าเป็นของพระองค์นี่การพระยาธทานทรัพย์สงเคราะห์กับคนยากจนในถินธุรกันดานหรือไม่กันดารก็ตามอย่างแรมบาทสมเด็จจีหัวก็ดีแล้วก็เหมือนแล้วก็เช่นกับคนหลายที่เขาสงเคราะห์ร่วมมากับสนก็ดี เจ้าหน้าที่ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่ช่วยเราทำงานทุกอย่างเธอทำงานกันไม่เห็นกันเน็ดกันเลยไม่มีสินจ้างรางวัลใดๆและก็สลัทับซั์ส่วนตนเสียค่ารถค่าค่าพาหนะค่าอาหารในการมาทำการช่วยจัดการงานของสนก็ดี หรือว่าไปช่วยแจกของกับคนที่ยากจนในถินตุระกันดานก็นดีเธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยเอาเปรียบศูนย์คำว่าเ,าเปรียบศูนย์ก็หมายความไม่ทํางานแต่รับเงินค่าจ้างนี่เงินค่าจ้างของเธอเองทั้งหมดไม่เคยรับผมก็ไม่เคยให้นั่นนอกจากเธอจะทำงานกันอย่างแข็งแรงอย่างคาดไม่ถึง มายังเสียสละทรัพย์ส่วนตัวร่วมกิจการของศูนย์ในการแจกนอกจากนั้นค่ารถค่าพาหนะต่างๆค่าโดยสารที่ต้องเช่ารถเข้าไปเธอก็ออกกันเองค่าหารการบริโภคเธอก็ออกกันเองแล้วเราไปดูน้ำใจเขาบุคคลทัางหลายเหล่านี้ที่เขาทำ เขาทำไหนเขาหวังผลตอบแทนหรือเปล่าที่เป็นวัตถุว่าการให้แล้วคนพวกนี้จะต้องมายกมือไหวมอคอุญยอคุณแล้วต้องชำระหนี้แล้วต้องเอาของมาให้เป็นการตอบแทนตัวาการให้กับคนทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่รู้จักมาก่อนการที่จะไปทวงบุญทวงคุณนะั้นมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องดูตัวอย่างน้ำพระทยัยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวคนดี สมาชิกคือเจ้าบุคคลผู้มีศรัทธาสรงเคราะห์สวนคนดีเจ้าหน้าที่ของสวนของเราคนดีที่ทํางานกันเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนเจริยาการให้ทานแบบนี้เป็นจริยาของพระอริยเจ้าพห้กล่าวกันไปก็มีจริยาคล้ายกับจริยาของพนางวิสาขามาหาบาสิกาและท่านายบิิกะเศรษฐี ถ้าอารมณ์แห่งการให้มีอย่างนี้แล้วก็ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอย่างหนึ่งนนบริการหนึ่งเด็กของเราหลายคนมีน้ำจิตน้ำใจเป็นขุศลถึงกับอยากจะลาออกจากราชการมาทำงานของศนทึ่ไม่มีผลตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีเวเลี้ยงนี่พวกเธอเสียสละกันขนาดนี้ น้ำใจอย่างนี้แหละเป็นน้ำใจที่ตัดโลภความโลภและเป็นน้ำใจที่ตัดความโลภเช่นเดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลายฉะนั้นผมจะไม่แนะนำอะไรมากหากว่าท่านไม่เข้าใจแล้วก็จงดูตัวอย่างบรรดาเด็กหญิงและเด็กชายในครูเ,เราผู้ชายน้อยผู้หญิงมากเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์ ทำงานสงเคราะห์คนผู้ยากจนในทินทุรกันดารถึงวันเวลาบางคนก็รับประยาการมีหน้าที่ตำแหน่งสงจนถึงทั้งถึงเป็นนายพลแต่เขาทุกคนพวกนั้นเวลาทำงานก็ทำงานอย่างกุลีเข้าไปคลุกคีกับคนทุกคนอย่างไม่ถือเนื้อถือตัวไม่สแสดงความดังเกียจตว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นจะป คนจนจะมีฐานะเช่นใดใจของท่านนันหลายพวกนั้นเต็มไปด้วยความอบอ้อมอารีมีความเมตตาปราณีหวังในการสงเคราะห์แล้วก็คนทุกคนที่ทํางานไม่มีเงินเดือนไม่มีเบียย้ยเลี้ยงออกค่ากินเองออกค่าพานะเองนี่ตัวอย่างขบรรดาท่านนันหลายที่ช่วยทํางานของศูนย์เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นจริยาที่สแสดงเห็ว่าจิตของท่นานหลายเหล่านั้นมีโลภะอันขาดแล้วหมายความว่ามีความโลภในด้านอากุสนไม่ขาดแล้วความได้โลภะเรนได้มาต้องเพ่งเอาสองระการคือได้มาเพราะความโลภคือเป็นการทําลายความดีและได้มาด้วยความสุจริตถ้าเขาได้มาด้วยความสุจริต คนเป็นคนทหารคนตำรวจเขาทำความดีจนทั้งเลื่อนขึ้นเป็นนายพลอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะคุณทุกคนทีน่ประกอบกิจการงานในการค้าการขายทำไร่ทำนาเรียกว่ารับจ้างถ้าสร้างความดีจนมีฐานะร,ำร่ำรวยอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะพระอริยเจ้ายัางต้องทำ จะีว่าแต่พระสีทาคามีและพระโสดาเลยถึงแม้พระอนาคามีก็ทาสําหรับพระที่เป็นพระรหันต์ท่านก็ทาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านทสงเคราะบรรดาประชาชนทั้งหลายจนกระทั่งเขามีเรื่มใสในพระองค์ถ้าไหวของเขามาราคามากแสนมากสมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าก็ทรงรับ ได้รับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้ไปสั่งสมเพื่อความอยู่เป็นสุขคือไม่ความเป็นผู้รำ่ำรวยแต่ผู้เดียวกลับเอาของทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยให้เป็นสาธรารประโยชน์เพื่อความสุขของคลส่วนใหญ่นี่สำหรับเรื่องความโลภนี่วิธีตัดเขาก็ตัดกำเนดการให้ทานไม่ให้ตัดเื่ากันี่ความละโมบโลภมาก อันนี้ผมพูดวันเดียวให้ดูตัวอย่างเด็กๆที่มาทำงานกันกันแล้วกันอธิบายไปมันก็ยุ่งพูดกันมาเยอะแยะแล้วเป็นอันว่าสำหรับพระอนาคาสกิธาคามีเริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบันพระโสดาบันลดความโลภคือการหามาด้วยการพูจริต จะหาแต่เฉพาะสุจริตธรรมเท่านั้นมีจิตเมตตาปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลทุกคนให้มีความสุขแม้แต่สัตว์เลี้ยฉันอย่างนางมีสาขามหามหาบาสิกาแล้วท่านนาดิวินิกาเศรษฐีท่านแนวสองนี้ให้ทานไม่จำกัดสำหรับท่านนาดิวินิกาเศรษฐี จนลงไปถึงก็ข้าวที่เป็นเม็ดไม่มีกินต้องมีแกงกินข้าวปลายเกียงที่ข้าวปลายพระสงฆ์ก็นํำผักดองพระองค์สมเด็จพระพู้ทธมีพระพ่ายเจ้าเสด็จไปท่านก็ไม่ลดทานของท่านเคยถวายสงวนนะห้าร้อยองค์เพียงดต่ท่านก็ถวายเท่านั้นแม้ได้กลับข้าวข้าวมันจะไม่ดีท่านก็เห็นว่าไม่สําคัญ ใจของท่านนั้นเต็มปวดจเต็มเปี่ยมในการให้ทานอันนี้เป็นตัวอย่างว่าความโลภที่เราจะตัดกันได้เพราะอาศัยการให้ทานจิตมีความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์และการให้ทานนั้นเป็นการให้ที่ไม่หวังผลในการตอบแทนสำหรับโลภานี้ผมจะไม่สอนตามลำดับเมราะไม่เห็นมีอะไร เพราะว่าถ้าเราบรรเทาความรักในระหว่างเพศเสได้ก็ชื่อเราบรรเทาความโลภไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตัวรักกับตัวโลภนี่มันตัวเดียวกันฉะนั้นวิธีที่จะสอนก็ไม่สอนอะไรมากใหค้คิดแต่เพียงว่าจิตคิดอยู่ว่าเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขไม่ได้คิดจะเอาเปรียบจะกำไร การแสวงหาอะไรได้จะหาได้โดยชอบธรรมเท่านั้นสิ่งใดที่ไม่เป็นไปโดยชอบธรรมเราจะไม่หาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ปฏิบัติเครื่อกรรมฐานเริ่มต้นตั้งแต่จะจะปฏิบัติเครื่อกรรมฐานเป็นต้นมาพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าประโยคาวจรเป็นที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติประกอบพ้วยความดี จะต้องพยายามตัดทั้งราคะพยายามตัดทั้งโลภพ,พยายามตัดทั้งความโกรธพยายามตัดทั้งความหลงเป็นอันว่าสำหรับโลภตนนัวนี้สำหรับเรื่องสัมสโณดาสิกิาทาคามีผมก็ยอมพดพูดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าตัวอย่างมีอยู่แล้วถ้าจะพูดไปก็ไรประโยชน์ พยามอีกนิดหนึ่งว่าดูตัวอย่างพวกเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์เธอทำงานกันเหน็ดเหนื่อยเธอจ่ายของเธอเองค่าเดินทางมาเดินทางไปกินระหว่างทางบางทีมาถึงที่วัดเธอก็ซื้อเองของเธอเองในการไปแจกของเป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์เธอก็ต้องเสียค่าพานะเองแล้วเธอก็อยังเสียสละดาตังเอามาช่วยผมอีก เ็เกรงว่าหลวงพ่อจะขาดทนุนแต่ความจริงถ้าพวกเธอไม่เรียกค่าจ้างมันก็เป็นบุญอยู่แล้วเธอยังกลัวขาดทนุนนี่สนแสดงว่านำใจของเธอพวกนี้มีจริยาในการให้ทานคล้ายพระอริยเจ้าอย่าลืมนะว่าผมพูดว่าคล้ายพระอริยเจ้าผมไม่ได้บอกว่าพวกเธอเป็นพระอริยเจ้า การจะบอกจากนั้นเป็นเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ผู้เดียวอาราสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว่ตเพียงเท่านี้ขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงตัรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัติยาัยและตามสมควรกี่เวลาที่ท่าเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี